วันนี้จะพาทุกคนไปรีวิว love hotel ที่ญี่ปุ่นค่ะ จะเป็นคล้ายๆม่านรูดนิดนึงนะคะ ทุกคน นี่มันทางอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นโอฟุโรโอฟุโรมีให้แบบใหญ่ขนาดนี้คือสามารถแบบแช่สองคนได้แบบสบายๆตรงนี้เลยค่ะ
いいね。
ก็คือนั่งดูทีวีได้สบาย
あとも、
สามารถขอเช่าแบบชุดเขาเรียกว่าอะไรชุด
うん、コスプレ。
เออใช่คอสเพลย์เขามีเป็นพวกอุปกรณ์ทำผมเนี่ยให้ยืมด้วยนะ และมีหยูกยาต่างๆ เออมี body cream มีโลชั่นอย่างงี้ด้วยเฮ้ยสุดยอด
あと、絶対あるのは、これです。
あの、え、あの、分かってる。大丈夫。
ああ、
Welcome Nuchimaru
ぬちまる。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพาทุกคนไปรีวิว love hotel ที่ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเหมือนที่ไทยก็จะเป็นคล้ายๆม่านรูดนิดนึงนะคะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ทำคอนเทนต์แบบนี้นะทุกคน ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย อย่างอย่างที่คลิปที่แล้วที่เราไปโอไดบะใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยคือพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปแคมปิ้งกัน แล้วบังเอิญว่าเราตั้งใจว่าจะนอนบนรถกันนะคะ นั่นก็คือจะชาจูฮากุ แต่ว่าคืออากาศมันหนาวมากทุกคนก็เลยกลัวว่าแบบว่าจะทำให้เราไม่สามารถนอนได้ แล้วทางเลือกที่ดีที่สุดของเราก็คือการนอนโรงแรมค่ะ ซึ่งหาโรงแรมแบบทุกที่แล้วแล้วไม่มีที่ว่างเลยเพราะว่าเราไม่ได้จองมาใช่ไหมคะ choice สุดท้ายของในวันนี้ก็คือเป็น Love Hotel นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็เลยคิดว่าอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่า Love Hotel ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไปไปกัน แล้วทางเข้ามาก็คือ แคบแล้วก็ไม่มีรถเลยทุกคน ดูสิ ทุกคน นี่มันทางอะไรเนี่ย
あ、でも、なんか、
ฉันแอบกลัว 出てこないの？คนไม่ออกมาเหรอ
あ、もっと安いな、すごい。
เอ
このお部屋でよろしいでしょうか。よろしければ、
予約で。
お手元の入室ボタンを押してください。
じゅうにじまでだじゃあ。
へえ。
ご利用ありがとうございます。ルームレシート。
เข้ามาข้างในแล้วทุกคน ประตูก็คือใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ และจะให้ดูว่าตรงนี้เนี่ย เราจะมีตรงข้างหน้า อันนี้ก็คือจะเป็นเกงกังนะทุกคน อันเนี้ยเราสามารถที่จะทำขึ้นมาเป็นที่วางของก็ได้ แล้วก็จะมี slipper ให้ แล้วก็คือว่างเลยอะ คือห้องดีมาก แล้วคืนละแปดพัน ความจริงคือห้องมันดีโอเค แต่ว่า image อะ คือคนญี่ปุ่นเขาก็ image ไม่ดีใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็มันมันติดตรงนี้แหละ แต่ว่าห้องอะคือกว้างแล้วก็ครบทุกอย่าง อันเนี้ยเดี๋ยวเข้ามาดูตรงโซนนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโอคุโร โอคุโรมีให้แบบใหญ่ขนาดนี้คือสามารถแบบแช่สองคนได้แบบสบายๆ คือจากุชชี่ไหมอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนเปียกนะ และอันนี้จะเป็นห้องน้ำชักโครกต่างๆ ก็คือมาตรฐานใดๆ
すごいな。
เนี่ยเฮ้ยมันเป็น auto ด้วยอ่ะ
うん。
สุดยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นอันนี้ชุดผ้าคลุมอาบน้ำแล้วก็มีผ้าขนหนูให้เรานะอุ้ยอันนี้ก็แบบมีเยอะมาก มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็น Lady Set Lady Set ก็คือของคุณผู้หญิงที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีให้ครบทุกอย่างแล้วก็มีแชมพู เอ้ย มี moisturizer โลชั่น แล้วก็มี moisture milk cleansing wash liquid cleansing แบบเยอะมากๆสำหรับคุณผู้หญิงอะคือไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวมาดูที่อยากให้ดูก็คือมีไมโครเวฟด้วยค่ะ มีไมโครเวฟด้วย อันนี้เขามี wrap ให้ด้วยนะ wrap ทำอะไรอะ
何使うんだ。
แล้วก็มีการต้มน้ำร้อน มีแก้วกาแฟนะ ก็คือสามารถกินชากินกาแฟได้ แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยจะต่างจากที่เราไปโรงแรมทั่วไปก็คือ มีสองชั้นเธอ
そう。
แล้วใหญ่กว่าด้วย อ๋อ นี่แต่มีของเยอะ
セクロサービス。
แล้วมีของ อืม
あれガパオのサービス。
โอ้ยมีกะเพราด้วย อายมาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนคือใหญ่มากเลยทุกคน นอนสองคนได้สบายเลย
タイ、タイサイズだね。
เออ เหมือนโรงแรมที่ไทยอ่ะ
うん。
ไม่เหมือนโรงแรม Love Hotel
うん。
แล้วก็จะมีทีวีจอใหญ่ ส่วนโซฟาก็จะอยู่ตรง ตรงนี้เลยค่ะ
いいね。
ก็คือนั่งดูทีวีได้สบาย
ちゃんとも、
แล้วเขาจะบอกว่าสามารถเลือกดีไซน์ของห้องได้ด้วยนะ
うん。
เราจะเลือกแบบไหนก็ได้เอาตามใจชอบเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะไม่ได้มีพนักงานมาต้อนรับข้างหน้าเรา เพราะว่าอะไรคะคุณสามี ทำไมถึงไม่มีพนักงาน
プライベート、stay private です。
เขา save private ใช่ไหมเพราะบางคนอะเวลามาที่
うん。
Love Hotel อะมันก็จะเขินอายใช่ปะ เวลาเจอกับพนักงานคุยกับพนักงานมันก็จะเขินนะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเขาแก้ปัญหาโดยการที่คือให้เกียรติลูกค้าแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้าก็คือเข้ามาโดยที่ไม่ต้องให้พนักงานเนี่ยมาเช็คอินให้เรานะ แล้วเวลาออกไปเราก็
うん。
ออกไปได้เลยใช่ไหม
そう。
แล้วเวลาเช็คเอาท์เนี่ยคือเช็คเอาท์กี่โมงคะ
สิบสอง
เที่ยง
เที่ยง
ดีมาก
そう。
คือปกติโรงแรมที่ญี่ปุ่นอะจะเช็คเอาท์เวลาประมาณสิบโมงใช่ไหม
うん。
อืมซึ่งที่นี่เนี่ยมันเช็คเอาท์แบบเวลาแบบ
うん。
สายได้อะไรเงี้ยสามารถแบบตื่นสายก็ได้
で、ほら。
เอ้ย
ルームサービスもあるよ。
room service เขาก็มองเห็นนะเด็ก room service อยากรู้ว่าเขาจะมาแบบไหนอะดูだろうね room
ほら、これもちゃんとカバーした。
แล้วไม่เคยเจอที่ไหนนะรีโมทคือใส่ถุงแบบนี้เพราะว่ากันแบบเวลาคนก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเข้ามาใช้งานใช่ไหมมันก็จะช่วยแบบการป้องกันสิ่งสกปรกได้
まあ、ここには、でも多分もうちょっと遅いから頼めないかもしれない。
อืม
そう、しかもね、これ、お一組様ご手前だから、この中のやつのごこを
うん。
レンタルできるんだって、フリーで。
え
だから、シャンプーとかいいやつ
えー、
できるよ。
レンタル
うん、まあ、
しかも
うん。
有料じゃん。
うん、ごこまでね。
えー、ここここまで。
あ、これ、これ、これもある。
あ、そういうこと。
でもメンバー、メンバーだとフリーだね。
ทุกคนนี่ถ้าค่ะ <laughs> สามารถขอเช่าแบบชุดเขาเรียกว่าอะไรชุด
うん、コスプレ。
เออใช่คอสเพลย์แต่เราไม่ใช่ใช่ไหมอย่าเลยมานอนเฉยๆเถอะ
うん。あ、ウェルカムドリンクあるよ。フリーだ。
มีเอ๊ะมี welcome drink ด้วยเหรอฟรีเหรอ
うん。ペプシとかあるよ。
เอ๊ะすごい
買っちゃったね、さっき。
ね
ウーロン茶。
知らなかった。えー、やばい。
なるほど。
ราคาถูกกว่าโรงแรมปกติด้วยนะ
うん。
แล้ว service ดีกว่าด้วยอ่ะ
あ、あ、でも頼めるね。メニュー。
เออแล้วแล้วเมนูไหนที่หมดอ่ะเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ด้วยเนาะ
うん。
เออมันเข้าใจสะดวกอ่ะเวลาแบบ
ステーキ。
จะสั่งอะไรมันก็จะได้แบบดูได้เฮ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
デリバリーもできる。
デリバリーってどういうこと？
多分ピザとかでしょ。まあ、
ここ、ここの
ないね。そうそうそう。
じゃない？えー、すごい。
あ、こう。うん、すごいね。
初めてびっくりした。
で、あと、絶対あるのが、これです。
あだ、いやだ、分かってる。大丈夫。
ああ。
ทุกคนนั่งดูสามีกดไปเรื่อยๆ เขามีเป็นพวกอุปกรณ์ทำผมเนี่ยให้ยืมด้วยนะ และมีหยูกยาต่างๆ คือถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็คือสามารถที่จะแบบว่า
うん。
เอ่อเขาเรียกอะไร
ボディクリーム。
ขอ ขอได้ เออมี body cream มีโลชั่นอย่างงี้ด้วยเฮ้ยสุดยอด
じゃあこれ。
取り組んでこられたということは、私自身あの、お目にかかったことはあるんだと思います、自衛隊関係。ですから、そのどれほど心身諸君に励んでおられたかということは報道で知る限りでございますが、そういう方が自ら。
で、これ、枚数ですね、えー、紙でじゅうななまんまい、そしてそれとは別に、まあ、少しかぶってるところもあるようなんですが、電子データがあるということで、この電子データどのぐらいあるでしょうか。エーよんで何ページとかですね、わかれば教えてほしい。
問い合わせ中です。ご提供額をお確かめの上、お金を入れてください。クレジットカード、該当する項目を押してください。クレジットカードを入れてください。ただいまクレジットカードの照会中です。クレジットカードを。
ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะทุกคนประสบการณ์ในการมา Love Hotel ที่ญี่ปุ่นนะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกแปลกใหม่มากๆ แล้วก็ตกใจกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะ เพราะว่าตอนแรกอะเรามี image ว่า Love Hotel มันต้องเป็นแบบว่า มันต้องไม่ใช่สไตล์เนี้ย คือมาที่เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้มา Love Hotel เหมือนมาแบบโรงแรมมาค้างปกติเลย เพราะว่าทุกอย่างก็คือแบบมัน luxu มากอะทุกคน มันค่อนข้างที่จะ luxu ประมาณนึงเลย แล้วก็ราคาก็กำลังดี
ナンバーピッチステーション。ナンバー
ฮะ อ่า
ピッチステーション。
อ๋อนั่นเลย
プライベート。ほら、ナンバー。だからそれ見て、あ、この人来てるって
อืม อ๋อ
思われないために。
อืม ใช่ เพราะว่าที่โรงแรมอ่ะเขาค่อนข้างที่จะปิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้ามากๆ มันค่อนข้างที่จะ private มากๆ ตั้งแต่ที่จอดรถ ที่จอดรถก็คือถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากให้ใครเห็นทะเบียนรถอ่ะ ก็สามารถมาจอดอีกฝั่งหนึ่งได้ ก็คือเขาจะปิดทะเบียนรถให้เรานั่นเองค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย ดีมากเลยเนาะ นั่นแหละ ค่ะมาแชร์ประสบการณ์ในการมา Love Hotel ที่ญี่ปุ่นครั้งแรกของเรา คิดว่าเราคงจะไม่มีโอกาสไปแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้นุชกลับมารีวิว Love Hotel อีก ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นไม่ไป <laughs> นั่นแหละ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ